ทำไมใหม่ชอบใส่ยีนนะคะ
ค่ะเพราะว่ามันใส่ได้ในชีวิตประจำวัน
จริงๆเนาะ
ใช่ค่ะไม่ต้องคิดอะไรมากเลย
ถูกต้องอะถ้ามองไปที่เหล่านางแบบนะคะทั้งนางแบบในแบบเซเลบริตี้ของเราหรือว่านายแบบนางแบบมืออาชีพ หรือเป็นสาวอวบหญิงชนิดหน่อย ทุกคนแกงส้มหยุดประเมินต้นขาพี่ ใครใส่ยีนก็พี่เห็นแกงส้มมองต้นขาพี่ช็อกไปเลย คือใครใส่ยีนก็ดูดีในแบบของตัวเองได้
ค่ะใช่
เนาะ คุณเคนล่ะคะ
ครับ
ทำไมชอบใส่ยีนคะ
จริงๆใส่เป็นชีวิตประจำวันอยู่แล้วครับเพราะผู้ชายด้วยแล้วก็รู้สึกว่าใส่แล้วมันไปได้ทุกที่ดีฮะ
ค่ะ ค่ะ
มันเท่ดีแล้วก็
เนาะ
ไปได้ทุกโอกาสด้วยครับ
คือใส่ไปงานที่ลุยก็ได้
ใช่
หรือมางานแบบเนี้ยก็ยังได้
มางานแบบนี้ยิ่งง่ายเลยครับใส่ได้เลย
ถูกต้องค่ะแกงส้มพี่ก็เห็นแกงส้มเป็นคนที่ใส่ยีนเวลาไปทำงานจริงๆออกคอนเสิร์ตจริงๆทำไมถึงชอบยีนคะ
ใช่
คืออย่างที่บอกว่ามันใส่สบายนะฮะแล้วก็ผมว่าเดี๋ยวนี้ยีนมันมีให้เลือกเยอะครับ อย่างแบบถ้าเราจะไปเที่ยวสบายๆเนี่ยมันก็มีแบบว่าจริงๆผมชอบใส่ขาดขาดแบบว่าดูแบบว่าร็อกๆนิดนึงอะไรเงี้ยแต่เวลามาทำงานเนี้ยมันก็มีแบบยีนสีดำให้เราเลือกใส่เงี้ยผมว่าก็สะดวกดีครับ
ค่ะ ใครๆก็ชอบยีนส์นะคะดังนั้นงานสำหรับเราในวันนี้ตอบโจทย์ Jeans Lover ทั้งหมดค่ะวันนี้ขออนุญาตถ่ายภาพร่วมกันซะหน่อยนะคะตอนนี้ที่อยู่กับปอแล้วมีทั้งคุณใหม่คุณเคนนะคะคุณแกงส้มนะคะรวมทั้งเซเลบริตี้ของเราคุณนนท์คุณนุ้งนิ้งคุณเบอร์ดี้และคุณกันค่ะขออนุญาตเรียนเชิญเพิ่มเติมค่ะคุณประเสริฐศรีอุรานพงศ์ค่ะกรรมการผู้จัดการศูนย์การค้า Terminal 21 ค่ะ เรียนเชิญคุณสมาพรคำชัยนะคะผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาการตลาดศูนย์การค้า Terminal 21 ค่ะ ตอนนี้อยู่บนเวทีกันพร้อมแล้วนะคะรวมทั้งเซเลบริตี้ของเราคุณนนท์คุณนุ้งนิ้งคุณเบอร์ดี้คุณกันนะคะคุณใหม่ดาวิกาคุณเคนภูภูมิและคุณแกงส้มค่ะขออนุญาตเรียนเชิญเพิ่มเติมนะคะตัวแทนจากโดคูจีนค่ะ ตัวแทนจากนามะจีนเดนิมนะคะคุณวิเชษฐ์สัจเทพค่ะตัวแทนจากโทเมโต้จีนค่ะตัวแทนจากรีวายส์นะคะคุณพิสุทธิ์บุญนาคตัวแทนจาก Fox A to Z and Camel ค่ะคุณวิชัยรัตนคงเนตรค่ะตัวแทนจาก ESP Rock Express นะคะตัวแทนจาก The Blue Brothers และ Mac Jeans ค่ะคุณกฤษณะฉันสถิตคุณบรรพฒนาเพิ่มสุขคุณเอกภาพชิรมณีนะคะตัวแทนจาก Indigo Skin ค่ะคุณทีชวีนะคะ สนธีรติค่ะตัวแทนจาก Black Sheep ค่ะเรียนเชิญถ่ายภาพด้วยกันบนเวทีค่ะ วันนี้นะคะคุณอยู่ในงาน T-shirt and Jeans 2014 Sexy in the City ค่ะ Terminal 21 จัดให้สำหรับคนรักยีนส์ค่ะได้มาดูกันอย่างเต็มที่เลยไม่ว่าจะเป็น Limited Edition มากมายนะคะรวมทั้งคอลเลกชันข ของหลายแบรนด์ที่ปล่อยโดยเฉพาะในงานนี้ค่ะ เริ่มตั้งแต่ 14 ถึง 23 พฤศจิกายนนะคะ ทั้งโปรโมชั่นมากมายค่ะ รวมทั้งความพิเศษที่มอบให้กับแฟนๆจีนเท่านั้นค่ะสำหรับ Terminal 21 ค่ะ
แกงส้มหล่อมากอะวันเนี้ย
พันธมิตรจีนของเราในวันนี้มีมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็น The Blue Brother ค่ะ Mac Jeans Kevin Style ค่ะ Indigo Skin The Denim Bar ค่ะ Artist Denim นะคะ Tomato Nama Denim ค่ะ Black Sheep Wanon Bangkok Doku Jeans Savage Work นะคะ Levi's Pepe Jeans ค่ะ Guess Jeans Gap Von Dutch ESP Fox Rock Express นะคะ A to Z Camel Nobody Jeans Garage ปั๊มน้ำมันแก๊สโซลีน Groove and Groovy ค่ะ หลายต่อหลายแบรนด์นะคะที่ขนจีนมากมายมาให้กับ jeans lover อย่างเราได้เลือกใส่ค่ะ และขอเสียงปรบมือให้กับตัวแทนแบรนด์ทั้ง 11 แบรนด์ค่ะ เรียนเชิญท่านผู้บริหารและศิลปินอยู่บนเวทีก่อนนะคะ ขออนุญาตเรียนเชิญเพิ่มเติมกับตัวแทนจาก Savage Work ค่ะ ปั๊มน้ำมันแก๊สโซลีนนะคะ ตัวแทนจาก Artist Denim ค่ะ คุณพีรพลหานรุ่งเรืองกิจค่ะ ตัวแทนจากแก๊ปนะคะ คุณจักรเฉลิมชัยค่ะ ตัวแทนจาก Pepe Jeans Wrangler The Denim Bar นะคะ Groove and Groovy ค่ะ ตัวแทนจาก Guess Jeans CK Jeans และ Wrangler คุณจตุพรเหล่าทรงจิตค่ะ ตัวแทนจาก Von Dutch นะคะ ตัวแทนจาก Nobody Jeans คุณอัชราเจียนพันธ์ค่ะ และตัวแทนจากวานอนแบงคอกให้เกียรติถ่ายภาพนะคะกับเหล่าศิลปินของเราค่ะ รวมทั้งผู้บริหารจาก Terminal 21 ค่ะ งานในวันนี้นะคะ เริ่มตั้งแต่ 14 ถึง 23 พฤศจิกายนค่ะสำหรับงาน T-shirt and Jeans 2014 นะคะ โปรโมชั่นดีๆสำหรับคนรักยีนค่ะ และขอเสียงปรบมือกับทุกท่านบนเวทีค่ะ งานในวันนี้นะคะ ขอบคุณแขกท่านผู้มีเกียรติและพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านที่ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้ค่ะ ขอเสียงปรบมือกับคุณแกงส้มนะคะ คุณใหม่ดาวิกา คุณเคนภูมิภูมิรวมทั้งเหล่าเซเลบริตี้ที่มาร่วมงานในวันนี้ค่ะ ปรบมือดังๆให้กับเหล่านายแบบนางแบบของเรา ค่ะ พิธีเปิดงานของเราจบแล้วนะคะ แต่งานของเราเริ่มตั้งแต่วันนี้ถึง 23 พฤศจิกายนค่ะ ขอบคุณพันธมิตรทุกแบรนด์นะคะ ที่ให้เกียรติมาร่วมกิจกรรมกับเราค่ะ ไม่ว่าจะเป็น The Blue Brother Mac Jeans Kevin Style Indigo Skin The Denim Bar นะคะ Artist Denim Tomato Nama Denim Black Sheep Wanon Bangkok Doku Jeans ค่ะ Savage Work Levi's Pepe Jeans ค่ะ Guess Jeans Gap Wong Dash ESP Fox นะคะ ตามด้วย Rock Express นะคะ A to Z Camel Nobody Jeans Garage ปั๊มน้ำมันแก๊สโซลีน Groove และ Groovy ค่ะ วันนี้ดิฉันโอปอลปนิสราอารยสกุลนะคะ ในนามของ Terminal 21 กราบขอบคุณแขกท่านผู้มีเกียรติ และพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านค่ะ เจอกันใหม่งานหน้าสวัสดี